BLUEWORM2HOME สวัสดีครับ ฟาร์มไส้เดือนสายพันธุ์ BLUEWORM ครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ได้ให้อาหารไส้เดือนไปเมื่อวันที่ 9 นะครับ ก็คือผ่านมา 6 วันนะครับ เกือบ 7 วันนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์ได้นะครับ เราจะมาดูว่านะครับ ตอนนี้อาหารที่เราให้ไปเนี่ยเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคก็คือกระมังใบนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะเปิด กระดาษลังขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวไส้เดือนอยู่ข้างล่างนะครับ เรามาดูว่าจะมี หลงเหลือให้เราเห็นไหมว่าเหลือเศษซากของพวกพืชผักเหลือน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคมาดูกันเลยครับ ปึ๊บ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นเชื้อรานะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวครับ อาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายขึ้น เปิดเอาเลย ครับ เห็นไหมครับ จะมีตัวไส้เดือนตัวหนึ่ง นะครับ ตัวใหญ่เลย ฝาลังนะครับ โอเคนี่คือ ข้อดีของกระดาษลังนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เยอะเลยอันนี้คือเศษของ มะละกอสุกนะครับไม่รู้มองดูออกหรือเปล่าเนี่ยครับ ถ้าเขียวจะเห็นเป็นมะละกอสุกนะครับ ที่ผมให้ไว้ ก็จะมีเชื้อรานี่คือข้อเสียนะครับ ที่เรา นำอาหารไว้บน หน้า bedding นะครับ มันจะเกิดเชื้อรา ถ้าเราฝังกลบเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาในส่วนนี้นะครับ แต่เขาก็กินได้ครับ เขาก็สามารถกินได้ นะครับ เยอะมากๆนะครับ โอเคเริ่มจะหมดแล้วนะครับ เห็ดนี่ไม่มีแล้วครับ ที่เห็นตรงเนี้ยก็คือเป็นปุ๋ยนะครับ ละเอียดนี่คือปุ๋ย เป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลย ครับขึ้นมาแล้ว ความจริงก็ไม่อยากรบกวนเขาเท่าไหร่ครับ แต่ว่านี่ก็คือเดี๋ยวถึงเวลาที่ต้องร่อนแล้วครับ คือมันละเอียดแล้ว อันนี้เหลือ อันนี้ดูครับเหลือแค่เปลือกแล้วครับ คือไส้อะไรโดนกินไปหมดแล้วนะครับ เหลือแค่เปลือก เอาออกได้เลยเหลือแค่เปลือกหมดแล้ว ก็จะเหลือแค่ ตัวมะละกอนะครับ เราเปิดให้ดูทีนึง เขายังอยู่นะครับ ปกติถ้าเขาโดนรบกวนเนี่ยเขาจะมุดลงไปข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยครับ สุดยอด ครับอย่างเยอะ โอเค นะครับ ดูไม่ยากนะครับ อะไรที่เป็นมูลไส้เดือนจะละเอียดอย่างนี้ครับ ละเอียดพร้อมที่จะนำไปร่อนแล้วครับ นำไปร่อนแล้ว นี่ โอเคครับโอเคผมจะไม่รบกวนเขานะครับเดี๋ยวให้เขากินอาหารต่อนะครับเดี๋ยว ชุดนี้ก็เตรียมร่อนได้เลยนะครับร่อนเสร็จปุ๊บผมก็ต้องเปลี่ยน bedding ใหม่นะครับแล้วก็ให้อาหารเขาใหม่อีกทีหนึ่ง ครับโอเคก็คุมไว้เหมือนเดิม นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเอามาให้เห็นว่าไส้เดือนเขา ใช้เวลาในการกินอาหารเนี่ยนานแค่ไหนนะครับ ก็มีปัจจัยหลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศนะครับบางทีถ้าอากาศ หนาวอากาศเย็นเกินไปไส้เดือนก็อาจจะหยุดกินอาหารได้นะครับหรือว่าในกรณีที่มีไส้เดือนมันมีจำนวนมากนะครับ การกินอาหารมันก็จะรวดเร็วขึ้นนะครับเหมือนช่วยกันกินนะครับอาหารก็จะถูกย่อยเร็วขึ้น ครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมก็ มา อัดคลิปไว้เท่านี้นะครับเพราะว่า ช่วงหลังๆไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ก็จะพยายามนะครับมาอัปเดตข้อมูลให้ผู้ที่สนใจได้รับรู้เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆจาก ฟาร์มของเรานะครับ เช่นเคยครับถ้ามีคำถามข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์เอาไว้ได้เลยใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ